ตอนนี้เราอยู่สุโขทัยครับ
ในที่ไทยครับ
เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
เราก็เลยต้องพามาทำอะไรแบบบ้านๆ
อันนี้ของดีเมืองสุพรรณนะแม่
ที่เมืองสุพรรณครับ อร่อยกว่าสาลี่ครับผมนะครับ
ใช่
คือจะได้ภูมิใจไงหนูทำไปก็คือฝีมือหนูได้แค่นี้
อุ้ยอันนี้ไม่ได้เห็นนานมากเลยครับ
อ้าว
เอ
เหมือนเลย <laughs> หลับแล้วนะ
พี่ซีจะว่าวให้น้อง สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ตอนนี้นะครับ เราสองคนนะครับมาจากแดนไกล
ครับ ใช่
นะครับ กรุงเทพมหานคร
บินมาเลยฮะ ในที่ไทยครับ
ตอนนี้เราอยู่สุโขทัยครับ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยได้รับภารกิจมานะครับ
ใช่
เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
เราก็เลยต้องพามาทำอะไรแบบบ้านๆนะครับผมซึ่งเราจะทำวิธีไทยครับด้วยการว่าตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านจักสานบ้านศรีสุข
ฮะ จักสาน ครับ
พูดชื่อถูกไหมถูกแล้ว
ใช่ อยู่ที่บ้านกล้วยครับ
<laughs> บ้านกล้วยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องภูมิ
ใช่ มาเขาเรียกอะไรจักสานทำอะไรนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฉลอมกัน
ใช่ครับ
นะครับ มาทำฉลอมกันซึ่งรู้ไหมว่าฉลอมหน้าตาเป็นยังไง
อืม ไม่เคยเห็นเลย
พี่เซนก็
ถ้าเป็นครั้งแรก
เหมือนจะเคยเห็นแต่นึกไม่ออก
เพิ่งเพิ่งได้ยินชื่อฉลอมก็คือตอนถึงเมื่อกี้เลยครับ
รู้จักพจมานไหม
ก็จะมาสว่างวงอ่ะ
ที่ถือฉลอมเดินเข้าบ้านทรายทอง
อ๋อนั่นคือฉลอมเหรอ อันนั้นฉลอม อันนี้เขาชอบฉลาม ฉลามนั้นชอบงับคุณงำงำแต่เราครับฉลอม
เออ ครับคุณ
เราจะให้แม่เขาสอน เราจะได้ฉลาดปะ
ป้าน้อมนะ
ป้าน้อมสวัสดีครับ
ป้าน้อมสวัสดีครับ
ป้าน้อมครับ สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำฉลอมกันครับป้าน้อมครับ
ฉลอมฮะ
กำลังก่อฉลอมพอดีเลยจ้าอันนี้เดี๋ยวขอเสร็จอันนี้
กับคุณป้านะฮะ
ได้ครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
นี่คือวิธีการขึ้นฐานฉลอมสี่เหลี่ยม
อ๋อ
ใช่ครับสุพรรณเลยครับ
ยังไง
สุพรรณบุรีก็ทำนะคะ
นี่เป็นคนสุพรรณครับ
ใช่คนสุเป็น
มี
น้องคนนี้คนสุพรรณ
คนสุพรรณครับ
เอาคนสุพรรณ
ใช่ครับ
ใช่
ล้อหล่อเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
คนสุพรรณ
คือคนสุพรรณหล่อค่ะ
นะครับ
โอ้ยหุ่นไม่น่าจักสานเลยเนาะ
เป็น โอ้ย
ทำไมนะครับอันนี้น่า
มือไม้แบบโอ้โห เนี่ยต้องใช้มือใช้เล็บนะคะ
อ่าได้ครับแม่ อันนี้ของดีเมืองสุพรรณนะแม่
ที่เมืองสุพรรณครับ
ของดีเมืองสุพรรณ
อร่อยกว่าสาลี่ครับผมนะครับ
ใช่ อร่อยกว่าสาลี่ด้วย
อ่า
ผมไปโฉบมาจากสุพรรณเอง
นี่คือการก่อ อันนี้คือการก่อฐาน
ครับแม่
ฉลอมสี่เหลี่ยมหูหิ้วนะคะก็คือเราจะสานขึ้นมาแล้วก็พันเป็นหูหิ้วสวยค่ะแต่ที่เราจะมาสอนกันวันนี้ก็คือ
อ่า
ก็คืออันนี้
ครับ
ป้าน้องก็ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยขึ้นฐานอันนี้ก็คือ
อ๋อ
อ๋อ
ฐานนะคะ
อ๋อน้องคือทำอย่างนั้นแล้ว แล้วก็เอามาใส่อย่างนี้ต่อ
อ่า ก็เอามาใส่บล็อกแล้วขันให้เรียบร้อยนะขันน็อตให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นอันนี้
อ๋อ
นี่เลยพอถ้าได้ฐานปุ๊บจับไหมคะลองเลยไหมคะ
ครับ อึบ ได้ครับ
อ่าพอจับพอขึ้นฐานเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้น ขึ้นโดยรอบ
อ๋อ
ให้เป็นอย่างนี้นะคะนี่คือมีตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อย
อ๋
อ๋อเป็นขั้นเป็นตอน
เลย
อ
เลยอันนี้นะฮะ
น่าใช่
เอาละครับ แล้วเราทำกันจะเป็นกันครับ
ก็ คนเก่งก็จะต้องทำอันนี้ต่อเลยก็คือเวลาสานนะคะจากแบแบอย่างนี้เนาะก็
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ่ะ
เนี่ยค่ะ เอามารัดลูกอย่างนี้เลย
อืม
อย่างนี้ นะคะ ก็คือยกเส้นล่างขึ้นมาแล้วก็ไขว้อย่างนี้นะคะ
อ๋อค่อยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าแล้วก็ยก เนี่ย มัน มันจะอยู่ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ไขว้รัดไว้ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้เส้นนี้หลุด
มันหลุดออกใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ เนี่ยค่ะ มันอยู่ข้างล่างแล้วก็งัดขึ้นมา ใส่เส้นตอกแล้วก็ล็อกตรงนี้นะคะ
อืม
อ๋อ
ก็ไปเรื่อยๆ พอมาชนกันปุ๊บ เราก็จะทับเส้นที่เราขึ้นไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยไปสักสองสามตานะคะ เพื่อกันหลุดนะคะ
ซึ่งในมุมพี่นั้นมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่นี่นี่อย่ามา ใช่ปะ
นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะสอนวิธีละ อันนี้นี่จะทำให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะสอนนะคะ
ฮะ ครับ
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เราจะรัดไว้อย่างนี้ คือมือนี้ดึง มือนี้ไขว้ ถ้ายังไม่ถนัดก็คือช่วยกันสองมือเลยนะคะ
อืม
อันนี้ถนัดแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราไว้ก่อน
ครับ
ไว้เส้นที่สอง คือเส้นแรกเส้นที่สอง เส้นที่สาม ถึงจะปกติ
ครับ
อ่า
เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองไม่ปกติ คือมันไม่อยู่นะคะ
อ๋อ
มันยากฮะ
มันไม่เป็นตานะคะ
มันไม่ปกติมันเป็นอะไรครับแม่มันไม่สบายครับ
อ่า อ่า เนี่ย
มันไม่ปกติ
ก็คือหนูต้องขึ้นแบบนี้
โอเค ครับผมผมต้องขึ้นแบบนี้หนู
หนู หนูจะขึ้นได้ไหม
หนูหนู
จับอย่างนี้
พูดตรงเมื่อกี้หนูมองไม่เห็นเลย <laughs> หนูพยายามมองแล้วมองอีก
คือถ้าเส้นแรกเราไม่รอดเราก็ไปต่อไม่
อ่าเส้นแรก
ซึ่งเดี๋ยวน้องภูมิ
ได้ฮะ
ถ้าเส้นแรกไม่รอด
ได้เห็นน้องภูมิจะโชว์
เส้นต่อไปเราก็ไม่รอดอันนี้ก็คือเราจะเอาเส้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสอดยกขึ้นมานะคะเนี่ยยกขึ้น
ก็ไม่รอดเลย อืม
อ๋อ
มายกขึ้นมา เนี่ย เอา เอาเส้นล่างเนี่ยยกขึ้นมาตลอดเลย คือ คือที่เราป้าน้องถนัดแล้วป้าน้องก็จะยกไปอันหนึ่งสานอันหนึ่งนะ
อ่
แต่ถ้า
อืม
า
เรายังไม่เป็นเราก็จะยกไว้ก่อนเลยอ่ะยกไว้ก่อนเลย
ยกไว้ก่อนเลย ได้ครับนี่เอายกขึ้นมา
มันจะง่าย ใช่ เอาอันล่างขึ้นมาข้างบน
ข้างบนนะครับ
มันก็อยู่จะอยู่แถวเดียวกันระดับเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
นี่นี่แล้วครับ
นะคะ อ่ะ รอบยังคะโอเคขึ้นเรียบร้อย
โอเคครับขึ้นเรียบร้อยทุกอันแล้วครับ
เสร็จแล้วเราก็
อ๋อ
เนี่ยใส่
อืม
ใส่เข้าไปอย่างนี้
วางทับลงไปเลย
เสร็จแล้วก็ล็อกอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ล็อกอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เราก็ยกเส้นนี้อีก ใส่ต่ออ่า
อ๋อก็ทับลงไปใช่ไหม
แล้วก็เราก็ล็อกไว้ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลาย
อ่าก็คือยก
อ๋อ
ยกเส้นนี้ใส่เส้นตอก ยกอันนี้
ยกอันนี้ใส่เส้นตอก
ใส่เส้นตอก อ่า แล้วก็ไขว้
แล้วก็ค่อยเส้นนี้คืนไป
เย่เก่ง
อ๋อ
อ่
โอเค
ได้แล้วน้อง
าได้
แต่ต้องระวัง
ภูมิทำได้แล้ว
แล้ว
เส้นหักนะครับตรงนี้ใช่ไหม
เราอันนี้เส้นเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กอ้าวไม่ไม่
อันนี้ต้อง เส้นหมี่แน่นอนเลย
เอาเห็นไหมแม่รับมุกน้องภูมิเราต้องสู้แม่
โอเค ให้แล้วมุก <laughs> เส้นอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
เนี่ย เก่งนะ
เก่งมาก
ปึ๊บ
ยก ยกสอดตอก
เส้นนี้
อ่า ยกสอดตอก
ความรู้สึกผมเหมือนแบบ
ไขว้
แล้วก็เส้นนี้ฮะยกสอด
ยักษ์ยก ยกยืดจวกคนละคนละ
ไม่ถูก
ฟันดาบ
ไม่ถูกค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวอีก
เออ ค่ะ ค่ะถูกแล้วค่ะ
สามวันข้างหน้านะครับเราจะกลับมาดูน้องภูมิ <laughs> ถักต่อกัน นะครับ
เฮ้ยผมเริ่มได้แล้วนี่ไง
เออ
อ่า
อ่าเดี๋ยวคนพี่ลองทำให้ดูบ้างครับจะรู้ว่าใจอยู่ในนี้หรือเปล่า
อะไรนะ ยังไงนะ อ่ะน้องภูมิสอนพี่ดิโอ้ดู
ก็คือถ้าได้แล้วสอนกันเลย
อ่า
ได้ครับ อย่างแรกครับ
ป้าน้องก็จะนั่งดูว่าสำเร็จไหม
เราต้องเอาไอ้ตัวเนี้ย ที่เป็นตัวฐานนะครับ
อ่า
แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมา วางทับเข้าไป
อ่าแล้วก็เอานี้ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ตึ๊บ ให้อยู่ข้างบนแล้วก็เอาอันนี้เอาอันนี้ฮะ นี่
อ๋
นี่
แปะไว้
เย
อเฮ้ยเจ๋ง้ว่ะเจ๋ง
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ยังไงนะอย่างนี้วาง
ไม่ไม่เอาอันนี้ขึ้นมาต้องมีตัวพาดก่อน
อันนี้พาดฮึบอย่างนี้
เอาขึ้นมาพาดปุ๊บแล้วก็เอาตัวตรงนี้
อ่า
เอาตัวนี้
อุ้ยมือไม่น่า
ขึ้นมา
ฮึ
ทำจากสาร
ปิดข้างบนครับ
บขึ้นมาอย่างนี้อ่า
เลย
อ่าเห็นไหมล่ะ
ได้แล้ว
หนู นะคะ
ต้องสวย
ต้องต้องสวย
เออ
เสียดายเป็นคนไม่สวย
สวย
สวยเหรออ๋อสวยโอเค
สวย
ใช่ไหมครับ
ใช่
อึ๊บ
ใช่
ก็ยกอันนี้
คือคือจะได้ภูมิใจไงหนูทำไปก็คือฝีมือหนูได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช้คำว่าได้ขนาดนี้หรือว่าได้แค่นี้นะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะได้แค่นี้
ได้แค่นี้
ก็คือจะได้แค่นี้
ที่เราคุยกันเราจะเอากันกี่ใบคะ
เอออ่ะใช้คำว่าเป็นใบเลยนะครับ
ฉลอมหนึ่งใบฉลอมสองใบ
ผมว่าเอาเอาใบ
ใบเดียวพอใช่ไหมคะ
ใบเดียวให้รอดก่อนดีกว่าครับตอนเนี้ย
น่าจะใบละชั่วโมงครับตอนนี้
ครบวงเลยครับป้า
ครบวงก็ทับทับทับค่ะ
ครับอีกเหมือนเดิม
ทับอีกเหมือนเดิม ค่ะทีนี้เนี่ยค่ะเรายกเรายกไว้เหมือนตอนเราสานแล้วก็ยกด้านนี้ไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับ โอ้
โอ
เสร็จแล้วก็ถอดตรงนี้ออกนะคะ
้ Amazing
อ๋อนี่คือเสร็จแล้วเลยเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ นี่คือฉลอมจุกค่ะ
อ๋อฉลอมจุกก็คือมัดข้างบนเลย
เนี่ยค่ะจะมัดตรงนี้นะคะมัดตรงนี้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฉลอมหูหิ้วอันนี้อันนี้นอกเหนือนะ เราก็จะแหวกอย่างนี้เลย
ให้เป็นหูหิ้ว
ให้เป็นหูหิ้วเนี่ยค่ะ
อืม
อย่างนี้เลย
เฮ้ยอันนี้เก๋อ่ะ
เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห นี่
อันนี้สวยมากเลยครับ
Hermes
ก็คือ
ใช่
เสร็จแล้วอยากให้สวยเรียบร้อยเราก็เอาเชือกกล้วยพัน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 
อ๋อพัน
อื
อย่างนี้แต่อัน
เรื่อย
มโอ้ย
นี้สวยแล้วสำหรับหนูอะค่ะ
ๆอันนี้สวยแล้ว
สวยแล้วโอ้โห
เออ สำหรับพวกเรานะครับ
ป้าพูดผิดตรงไหนป้าเนี่ยพี่หัวเราะเนี่ย
ใช่ครับคือพวกผมเห็นโอ้โหสวยเลย
สวยมากฝีมือสอง
ไม่คือ
ฝีมือ
หนุ่มค่ะฝีมือ
คือคือ
เย
สองหนุ่ม
คือเสร็จแล้วจะเป็นยังไงถ้า
้
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าแบบถ้าสวยอะครับแม่ถ้าสวยนี่เสร็จแล้ว
ถ้าสวยคือตอนนี้ไม่มีเลยค่ะไม่เหลือเลยเพราะ
ไม่มีสวยเลย
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเมื่อคืนก็ไปแล้วสิบห้าใบอันนั้นสวยกว่าอันนี้อีกนะ
อ๋อ เชื่อครับ
อ๋อใส่ส้มเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
ไม่คือผมว่าอันเนี้ยแค่เนี้ยสวยแล้ว
แล้วก็พันเชือกกล้วยด้วยนะ
อ๋อพันเชือกกล้วยด้วย
นี่ไงแบบสวัสดีปีใหม่ใส่ส้มไป
เอาอีกไหมคะ อ่าเริ่มเลย
เริ่มแล้วครับเราอันนี้ยังไงนะครับเรา
อันนี้ก็คือใส่ตอกเหมือนเดิมอะค่ะ
ไม่ได้เกิดมาแบบอย่างนั้น
ใส่ตอกเหมือนเดิม
ใส่ต่อเหมือนเดิม อย่างนี้นะฮะ
อย่างนี้ต้องต้องทำด้านนี้
ทำด้านนี้
นี่
อ๋ออ๋อหมายถึงไขว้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 
นี่ อ่าไขว้ไขว้ให้มันเป็นลายนี้ให้ได้อ่ะ
อ๋อครับไขว้ก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ย มันรออยู่แล้วเนี่ย มันรอจะเป็นตาอยู่แล้ว
นะครับก็ไขว้เลย
ไขว้เลยนี่ อ่า
อ๋อ อันนี้ก็ไขว้อยู่
เสร็จแล้ว
ผมดูไม่ค่อยออกนะครับลายตาไปหมดเลย
อันเริ่มลายตามหลุดแล้ว
ตอน พอมันเริ่มต้นใหม่ลายตาไปหมดเลย
ยากค่ะ ยาก ยอมรับเลยว่า พอได้ไปสอนแล้วจะรู้ว่าเขาทำไม่ได้แสดงว่ามันยาก
ยากมาก
นะฮะ สมแล้วที่ร่ำเรียนมาจากป้า ไม่ได้สักอย่าง
ไม่ได้เลย
นี่ครับ
ยากค่ะ ยากการขึ้นเนี่ย
มาน้องภูมิมาเรามามั่วไปนี้กันให้เสร็จดีกว่า
อ่ะช่วยกันช่วยกัน นะคะ
ถือฉลอมนี่เท่นะ
ใช่
วันหลังถือไปเรียนนะน้องภูมิเนี่ยเอาอันนี้เลยใส่เนี่ย iPad ไป ใส่ไป
ป้าผมอยากได้อันใหญ่กว่านี้ต้องใส่ iPad ไปเรียนนะครับ
<laughs> แต่ต้องทำเองนะ
ทำเองโอ้โหย
<laughs> โอ้โหเลย
เออเดี๋ยวมีเวลาว่างสักเดือนมานั่งทำ
น้องอยากมีกระเป๋าป่ะ น้องบอกว่าขอขอเป็นกระเป๋าเป้เลย
กระเป๋าเป้ทำได้
เดี๋ยวให้ให้ฝึกก่อน ฝึกก่อน
เอากระเป๋าเดิน
ก็คือตอนนี้
กระเป๋าเดินทาง
ราชภัฏพิบูลสงครามพิโลกเข้ามาสานให้มาสอนต่อผ้า
ครับ อ๋อ
ต่อผ้ากับเครื่องจักสานเห็นไหมคะ
อ๋อต่อผ้า
อันบนนะคะ
ครับ
อ่า
อันนี้ขายดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นงานของที่นี่โดยเฉพาะเลย
โอ้ยพี่
ต่อกับงานจักสาน
พี่เชนชอบลายนี้เลยลายสีฟ้าอยู่ด้านหลัง
ของพระราชทาน ก็คืองานนี้ได้ไปมอบให้กับ
<laughs>
ฟ้าหญิง
อ๋อ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าเขาชอบผ้าไทยอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันเป็นงานของของอพทอ่ะ
ใช่
ผู้จัดการอพทเอาไปถวายท่าน
อืม
อ๋อ
ครับ นี่ใช่ไหมครับป้า
โอ้สวยมาก
โอ้ วันนี้เท่มากเลยอ่ะอ๋อ
อุ๊ยอยากได้กลับไปเลยอะ
แสดงว่าเขาก็หลอกให้เราทำให้เขาให้เสร็จเลยหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ทำแล้วอะ
นะครับป้า
ไม่มีใครหลอกเลยนะครับ
ไม่มีใครหลอกเลยใช่ไหมอะ
อุ้ยอันนั้นสวยมาก
อุ้ยอันนี้อันนี้สวยไหมอันนี้คือป้าป้าทอเองใช่ไหมครับ
อันนี้ผ้าซื้อจากศรีสัชนาลัย
อ๋อซื้อจากศรีสัชนาลัยมา
แล้วเราเอามาต่อกับเครื่องจักสาน
มีคนจองยังครับ
ไม่มีค่ะหนูสงสัยจะได้อะวันนี้
อุ้ย อุ้ยผมเอาจริงนะครับ
อืม
อยากได้ไปฝากคุณ
เออ
ต้องพิเศษให้ให้ป้าน้องด้วยนะ
แม่ครับ
จากเจ็ดร้อยเก้าสิบก็จะเป็นแปดร้อยเอ
ได้ แปดร้อย
เอ
เอ
อ
อ
อ เจ็ดร้อยเก้าสิบเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเป็นแปดร้อยแต่ว่าถ้าต่อป้ามากพันหนึ่ง
คือป้าทำจะเสร็จแล้วอะตอนเนี้ย
ใช่นี่คือความตั้งใจของพวกเรา
หลอกป้าคุยจนป้า
เออป้า
แล้วก็คุยไม่
ป้ารู้นะว่าโดนหลอกอ่ะ
จะเต็มใจ
รู้เขาหลอกอะ
ไม่ผมไม่หลอกอะไรป้ากันเลยผมแบบอยากดูวิธีการทำที่ถูกต้องให้คุณ
รู้ค่ะ รู้ค่ะ
อืม
ผู้ชมได้เห็นวิธีการทำที่ถูกต้อง
เนี่ยค่ะ วิธีการทำที่ถูกต้องเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับป้าสุด
ค่ะ
โอ้ยเร็วมากครับ
ยอดครับ ผมประทับใจในตัวป้ามาก
มองหน้าไปสารไปมันก็เสร็จนะคะ
ครับป้า
ถ้าฉุกก็จะเป็นแบบพจมานสว่างวง
อืม
พจมานอันนี้
อ๋อ
อ๋อนี่เคยเห็นที่
หิ้วขึ้นรถ
เขาชอบเอามาใส่ไข่กันอะ
รถไฟ เอ่อ
ใช่ไหมฮะ
หิ้วขึ้นรถไฟ
อ๋อ
รถไฟ
เนี่ยค่ะ อันนี้ง่ายมากเลย
พจมาน
สมัยโบราณโบราณเขาก็จะทำอย่างนี้ ใส่กล้วย
อ๋อ
ใส่ส้มโอ
อืม
เราจะบานอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำตรงนี้ให้เรียบร้อย ไม่งั้นบางคนเขาก็ชอบอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็ผูกอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เออหิ้วง่ายนะคะ
อ๋อ
ข้างในก็ถุงพลาสติก
เรียบร้อย เนี่ยค่ะ
สุดยอดขอบคุณครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยมากฝีมือคนนี้นะคะสองคนนะคะ
ฟิล์มสายตา
ใช่
ไม่เราเราทำสามสี่เส้นแล้วอ่า
ใช่
ใช่
นี่เส้นหนึ่งนะ
ก็ยังภูมิใจเนาะยังได้จับได้ทำเนาะ
ใช่ครับ
ยังมีโอกาสได้มา
ค่ะ ขอบคุณ
เป็นวิถีไทย
จับมาทำ
มากๆเลย เพราะว่างานจักสาน
อืม
ครับ
อยากอยากให้สืบทอดเนาะ
ครับป้า
ถ้ารุ่นนี้ไม่มีแล้วก็คือ
ผมไงเตรียม
ของ
ต่อ
สืบทอดแล้ว
ภูมินี่
นะสองคนนี้ต่อได้เลยนะคะ
คนนี้คนนี้รออยู่แล้วครับอันนี้
รออยู่
ค่ะ
ยังเด็กอยู่
แล้วครับ
ค่ะ เขียนให้ดูนะคะวิธีเขียนนะคะ
เชือกกล้วยคือจากต้นกล้วยเหรอครับ
กล้วย
จากต้นกล้วยเรานี่แหละค่ะ
โอ้เราไม่เคยใช้เลยเนาะ
เอากาบเอากาบมาแล้วก็เอามาซอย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 แล้วตากแดดนะ
ใช่ใช่ ใกล้เที่ยงแล้วด้วย
อันนี้เรียกว่าตะกร้าได้ใช่ไหมป้า
ฉลอมหูหิ้วค่
เป็นฉลอม
อุ้ยสวย
ะ
หูหิ้ว
มากเลยพอเสร็จอันนี้แล้วเนาะ
เพราะมันเหมือนตะกร้ามาก
ที่ที่มันไม่สวยมีที่ติด แถวนี้ก็คือป้าไม่ได้ทำเองนะคะ
อ๋อผมว่าผมว่าไม่มีที่ตินะครับอันนี้สวยมากเลย
ที่มันบูบี้แบบนี้
เอ๊ยยังไงนะ
เพราะว่า
ยังไงนะยังไงนะน้องภูมิ
จริงๆมันต้องกลมนะคะกลม
อ๋อ
อ๋อ
สวยนะ
ไม่ผมตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ดีไซน์ใหม่
แล้วนี่คือง่ายที่สุด เย
นะครับ
้เก่งม
เย
เอ้
าก เก่งมากค่ะ
เย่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 
งานของป้านะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ
สารสุกพี่เชน
อันนี้เขาเรียกฉลอมปิ่นโต ก็คือจากฉลอมอันนี้ค่ะจากฉลอมอันนี้แล้วเราก็มาตัด
ฉลอมปิ่นโต ครับ
เสร็จแล้วใส่
อ๋อ
อ๋อเปิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ขอบค่ะ
อ๋อแต่
มีน็อตด้วย
ใส่ขอบ
อันนี้คือป้าใส่แลกเกอร์แล้วงี้แล้ว
มีน็อตด้วย
อ่าอันนี้ทางเคลือบเงาแล้วนะคะ
ครับเคลือบเคลือบเคลือบ
อันนี้เคลือบเงาแล้ว
เครื่องเงาเลยด้วย
ฝาเปิดได้นะคะ
อ๋อฉลอมปิ่นโตนี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทโอ้
อ่าร้อยห้า
ราคาย่อมเยามาก
ไม่แพงย่อมเยามากๆนะครับ
ย่อมเยาค่ะ ค่ะร้อยห้าสิบ
อะไรอันนี้เรียกว่าอะไรครับป้า
อันนี้แรกเริ่มเลยคือจะไม่มีหูหิ้วนะคะเป็นกระปุกสตางค์เฉยๆเนี่ยค่ะ
ไม่มีหูหิ้ว อ๋อเขาบอก
อ๋อ
กระปุกใส่
สตางค์
แม่ค้าของแม่ค้า
อ๋อไว้เก็บ
สตางค์อ่า
อ๋ออ๋
ตังค์
เสร็จแล้วป้าน้อง
อ
อ๋อ
พัฒนาต่อยอดใส่หูหิ้วค่ะ
ครับ
เก๋เลยค่ะ
เก๋เลย
ค่ะเนี่ยค่ะ
ไปเดินเก็บตังค์ทำโต๊ะได้เลย
ค่ะ
ป้ารู้ไหมว่าตอนผมเห็นครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันคืออะไร
คืออะไรคะ
บาทพระ <laughs> ไซส์มันแบบว่าแบบนึกถึงว่าแบบพระอย่างเงี้ยป่ะแล้วก็แบบว่าอาโยม
ค่ะ เขาเรียกทรงฟักทองค่ะ
ส่งมาเอา
เนี่ยค่ะ ทรงฟักทอง
ใส่บาตรได้เลย
เนี่ยทรงฟักทอง
เออจริงเนอะ
อืม
ใช่ไหม
อาซื้อกลับบ้าน
อันนั้นก็จะเป็นอ่ากระเช้าสี่เหลี่ยมหูหิ้ว
กระเช้าสี่เหลี่ยมหูหิ้วแบบนี้
ใส่ส้มค่ะ อันนี้ออเดอร์เยอะมาก
เอาไข่ส้ม
สามสี่ร้อยใบแล้วค่ะ เฉพาะปีใหม่
โอ้
โอ้
นะคะ
ครับ
อุ้ยอันนี้ไม่ได้เห็นนานมากเลยครับเขาเรียกว่า
ต้องใช้พลาสติก
ไหนลองดิ
อะไรนะฮะ
อันนี้เขาเรียก
เล่นเป็นเปล่า
จักรจั่น
จักรจันทร์
อ๋อครับผม
อ้าว
อันนี้ทำจากใช้คลั่ง แล้วอันนี้เป็นเส้นป่านนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เชือกนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะดังตรงนี้ค่ะ
โอ้ยเท่
ดังตรงนี้เหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อตอนนั้นนึกว่าดังมาจากตรงนี้
เมื่อก่อนอะ
เอาไว้แรงเหวี่ยงกันนะ
เคยเล่นไหม เคยเล่นโทรศัพท์สายไหมคะ
ครับ
เคยนะ
เออ
อ๋อ
นั่นแหละเขาแผงมาจากอันนั้น
หลักการเดียวกัน
ยิงได้นะคะ ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกยิงใส่พัดอะค่ะ
จริงไหมครับ
จริงเหรอครับป้า
อ๋อนึกว่าลองยิงใส่กันเอง
อันนี้เรายาวยิงนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บเฮ้ย
เนี่ยค่ะ
ไม่ไม่เจ็บเบาๆ
ใส่ได้สามเส้น
อ๋อแล้วครับป้า
ออกทีละเส้นละเส้นใส่ได้สามเส้น
อ๋อ
ก็คือเปเด็กน้อยเนี่ย
อันนี้ที่กล่าวถึงในคลิปตอนต้น
ครับมา
ค่ะ เป็น เป็น
ครับ
เป็นสินค้าหลักของที่นี่นะคะคือมีออเดอร์ทั้งปี
อืม
ไม่รู้ว่าเกิดกันเยอะขนาดไหน เพราะที่นี่ไม่มีเกิดแต่ที่อื่นเกิดนะคะ ก็สั่งกันแล้วสั่งกันอีก สั่งเยอะ สั่งมากมายนะคะ
ใช่ไหม
คือคือวางเฉยๆแล้วเข้าไปได้ค่ะ
เอาลองดูไหม
ได้โอ้เดี๋ยวพี่เซนลองเลยถ้าอย่างงี้
น้องภูมิลองดู
แล้วของปลาเขาพัง
มา
ไม่พังลูกไม่พังเพราะ
ลูก
เฮ้ยป้าเขามั่นใจ
ฝรั่งก็เข้าไปนะคะฝรั่งเข้า
อ๋ออ่ะน้องภูมิมาลองดู
อันนี้เป็น เป็นใบหลักเลย
ได้ไหมฮะ
เอาไว้ให้ฝรั่งอะค่ะ เด็ก
ลองเข้าไปดู
อายุสามขวบอะไรเงี้ย
โอ้ย
เอเอเลยนะ
ก็พอจะยกได้
เอเอฮาฮา
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหได้นะ
เฮ้ยพอดีเลยอะของผมอะ
ว่าไป
มันจะโค่นนะคะ อย่าพิงนะคะ
มันจากุซี่ไหม
เอ
เหมือนเลย
เอ
หลับแล้วนะ
พี่ซีจะเว่าให้น้องฟังท้ายที่สุดนี้นะครับต้องขอบคุณคุณแม่มาก
คุณแม่นะครับ
นะครับผมที่ให้ความรู้พวกเราให้เราทำนี่ฉลอม
ฉลอมหุยคิ้วกับแบบจุกครับ
นะครับ ใช่ครับแบบอะไรนะ
แบบจุก
ครับจุก
จุก
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่สอนพวกเราทำ
ฉลอมจุกค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็
ค่ะ
ช่วยเราทำจนสำเร็จนะ
ค่ะ
ใช่
ครับถ้าไม่มีแม่นี่ไม่น่าจะสำเร็จได้
ไม่ได้ทำเลย
นะครับผมก็
อันอันที่สองเหมือนไม่ใช่พวกเราทำนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นแม่ทำคนเดียว
จริงๆจริงใครสนใจก็มาเรียนกับแม่ได้
ได้
ใช่
นะครับ
ค่ะรับ
ฮะ
ติดต่อมาหาแม่ได้นะครับบ้านศรีสุข
รับสอนนะคะ ค่ะ
นะ
ใช่ครับ
บ้านศรีสุขค่ะ
ครับแม่ มาติดต่อหาแม่ได้ร่ำเรียนกับแม่ได้นะครับผมหรือชอบ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าตัวไหนเนี่ยก็
สินค้าแม่ก็
ค่ะ
ติดตามได้ราคาไม่แพงราคาถูกมาก
ไม่แพงราคาส่งครับ
ค่ะ
ถูกมากนะครับผมก็ฝากวิถีไทยแบบนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่ชอบพวกเรานะครับมาท่องเที่ยวแบบนี้มาทำวิถีไทยแบบนี้นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใด
ใช่ฮะ อืม ใช่ กด subscribe
เราสองคนต้องขอโทษด้วยนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับและคุณแม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
ั
ั
บ
บ
ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe โอ
เอ
คะ
้
อนะครับขอบคุณครับ
ย
เย้บ๊ายบายครับ
เอ็มครับ